สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้านะครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ฟุตบอลก็มี ลีก รายการใหญ่ๆลงทำการแข่งขันครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยรอบชิงนะครับ เอฟ เอ ครับเชลซีพบอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ ซีอาร์อิตาลีนะครับก็มีลงทำการแข่งขันกันอยู่ห้าคู่นะครับ วันนี้ก็หยิบยกมาห้าคู่นะครับเอามาฝากเพื่อนๆพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ เอามาไว้ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางในการตัดสินใจ การเสี่ยงโชคนะครับเอาไว้เพื่อให้เพื่อนๆพี่น้องไว้พิจารณาครับ ก่อนอื่นเลยก็ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่ ยังไม่มีเว็บไซต์เอาไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงทาย มีเว็บไซต์ดีๆมาแนะนำเสนอนะครับเป็นเว็บมาตรฐาน มั่นคง ฝากถอนรวดเร็วนะครับ เว็บ ดับเบิลยู แปดแปด นะครับ เพื่อนๆพี่น้องสมาชิกท่านใดที่สนใจ อยากมีเว็บไซต์ไว้ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็ ไลน์แอดเข้ามาได้นะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับ มีลิงก์ไว้รองรับให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านเข้าไปสมัครเป็นสมาชิก หรือเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ มีครบทุกอย่างจบในเว็บเดียวนะครับเกมกีฬา เกมออนไลน์ต่างๆนะครับสนใจก็เข้าไป เสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยด้วยกันนะครับก็วันนี้ก็หวยออกนะครับใครที่ต้องการ ทำกำไรก็เข้าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันได้นะครับ ไปดูคู่แรกเลยนะครับก็เป็นฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับของอังกฤษนะครับเป็นเชลซีนะครับจะพบกับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับ คู่นี้ผลงานห้านัดหลังสุดที่ของเชลซีนะครับก็มีชนะสามแพ้สองนะครับ นัดล่าสุดนี้เอาชนะวูฟมา สองศูนย์ ครับก็ผลดีนะครับสำหรับเชลซี ก็จบอันดับสี่ของตารางครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลครับผลงานห้านัดหลังสุดก็มีชนะสามแพ้สองครับนัดล่าสุดก็ชนะวัตฟอร์ดไปสามประตูต่อสอง ผลงานโดยรวมก็ทำได้ดีเช่นกันครับ คู่นี้ทรงบอลเกตบอลก็ใกล้เคียงคล้ายเคียงกันมากครับโอกาสก็เสมอมีสูงครับก็เกมนี้ก็เตะที่ สนามกลางก็ เป็นคล้ายๆลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับก็ที่สนามเวมบลีย์นะครับ ทรงบอลเกตบอลก็ใกล้เคียงครับแล้วก็แนวรับก็มีหลวมด้วยกันทั้งคู่นะครับ โอกาสเสมอมีสูงแต่ถ้ามองไปฝั่งผู้ชนะยังมองไปที่ทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับ พวกลากาเซตและก็โอบามิยองยังดูจัดจ้านและคมกว่า แนวหน้ากองหน้าของเชลซีนะครับเนื่องจาก แนวรับของเชลซีก็มีหลุดหลวมเช่นกันครับ คู่นี้ฟันธงไปที่อาร์เซนอลนะครับ สกอร์ที่คาดก็ หนึ่งสอง ครับเป็นอาร์เซนอลนะครับที่เอ้ยเป็นอาร์เซนอลนะครับที่เอาชนะเชลซีไปสองประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ก็ฟันธงเชียร์อาร์เซนอลนะครับ ไปต่อที่ฟุตบอลซีเรียอาอิตาลีนะครับก็เป็นยูเวนตุสครับจะเปิดม่านจะเปิดบ้านนะครับขออภัย ต้อนรับการมาเยือนของโรม่านะครับคู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ คู่นี้ ผลงาน ห้านัดหลังสุดของยูเวนตุสครับมีชนะสามเสมอสองแล้วก็ชนะ ขออภัยนะครับผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดครับของทั้งคู่นะครับสถิติ head to head ที่เจอกันนะครับ เป็นยูเวนตุสครับชนะสามโรม่าชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับ head to head นี้ ยูเวนตุสจะทำได้ดีกว่าครับส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของยูเวนตุสครับมีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดแพ้กับกายารีไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ผลงานช่วงหลัง ก็ทำได้ดีนะครับถึงแม้นัดล่าสุดจะแพ้มานะครับแต่พวกเขาก็ คว้าแชมป์ไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับยูเวนตุส นัดนี้จึง ก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะครับแต่เล่นในบ้านตัวเองก็น่าจะเก็บชัยชนะเพื่อเป็น มอบให้กับแฟนบอลครับ ส่วนทางฝั่งโรม่านะครับทีมเยือนผลงานห้านัดหลังสุดก็มีชนะสาม แล้วก็ขออภัยนะครับชนะสี่เสมอสองนะครับ นัดล่าสุดนี้เอาชนะโตโน่เอ้โตริโน่นะครับสามประตูต่อสอง ก็ผลงานดีเช่นกันครับ โรม่านี่ก็การันตี อยู่อันดับห้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับดังนั้นเกมนี้ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ดังนั้นก็เกมนี้จึงไม่มีผลอะไรด้วยกันทั้งคู่นะครับจึงมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านครับยูเวนตุสน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับ สกอร์ที่คาดก็ สองหนึ่ง นะครับเป็นยูเวนตุสครับที่เอาชนะโรม่าไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ฟันธงก็เชียร์เจ้าบ้านครับยูเวนตุส มาต่อที่คู่ที่สามครับก็เป็นเอซีมิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกายารี่นะครับก็เป็น คู่นี้ก็จะคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับลงทำการแข่งขันกัน คู่นี้ผลงานการพบกันห้าหลังสุดนะครับเป็นเอซีมิลานทำได้ดีกว่าครับเอาชนะได้ ทั้ง สี่ครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับ เป็นเอซีมิลานนะครับ head to head ที่เจอกันเอาชนะได้ถึงสี่ครั้งทำได้ดีกว่านะครับและเสมอกันไปหนึ่งครั้ง ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับเอซีมิลานก็มีชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดก็เอาชนะซามโดเรียนะครับ ไปสี่ประตูต่อหนึ่งผลงานก็ค่อนข้างดีนะครับช่วงหลังฟอร์มแจ่มนะครับ ส่วนทางฝั่งกาเจรี่ผลงานห้านัดหลังสุดก็มีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับ นัดล่าสุดก็ชนะยูเวนตุสไปสองประตูต่อศูนย์ผลงานก็ไม่ค่อยดีนะครับถึงแม้นัดล่าสุดจะชนะมานะครับก็ เป็นเกมในบ้านครับแต่เกมนอกบ้านก็พวกเขาก็ยังหนักไปทางแพ้เหมือนเดิมนะครับต่างจากเอซีมิลานครับ เกมในบ้านนี้แพ้ยากครับและช่วงหลังฟอร์ม หลังนี้จัดจ้านมากครับกลับมามักจะเก็บชัยชนะได้ตลอดครับเวลาเล่นในบ้าน และเจอกายารี่ที่มีเกมรับไม่ค่อยดีดูแล้วน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับสกอร์ที่คาดก็ สองศูนย์ นะครับก็เป็นเอซีมิลานนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะกายารี่ไปสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ฟันธงเชียร์เจ้าบ้านนะครับเอซีมิลาน ไปต่อที่คู่ที่สี่นะครับก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลอิตาลีนะครับเป็นอาตาลันต้านะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า เช่นกันครับ คู่นี้ผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดนะครับ Head to Head ก็เป็นอาตาลันต้าชนะไปหนึ่งครั้งอินเตอร์ชนะหนึ่งครั้งและเสมอสามครั้งครับ ก็จะหนักไปทางบ้านบ้านใครบ้านมันนะครับช่วงหลังห้านัดหลังสุดที่พบกัน ส่วนใหญ่ก็จะเสมอนะครับ ถ้าจะมีผลชนะก็เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับ ส่วนห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับอาตาลันต้าก็มีชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดเอาชนะปาม่านะครับสองประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานนะครับก็มีชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดก็เอาชนะนาโปลีสองประตูหนึ่งเช่นกันครับ คู่นี้ก็ผลงานดีด้วยนะคู่ครับทรงบอลเกรดบอลก็ใกล้เคียงกันมากครับโอกาสเสมอมีสูงครับก็ head to head ห้านัดหลังสุดนี้ก็เสมอกันไปถึงสามครั้งนะครับ จะเสมอกันเสียส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะก็ยังเลือกเจ้าบ้านครับอาตาลันต้าเนื่องจากเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งเกมรุกคมครับ อินเตอร์เกมนอกบ้านก็ยังมีหลุด แผ่ว หลุดเสียประตูง่าย มีหลุดแพ้ให้เห็นนะครับสำหรับอินเตอร์ ดังนั้นจึงมองว่าเจ้าบ้านอาตาลันต้าน่าจะเก็บชัยชนะ ไปนะครับสกอร์ที่คาดก็ สองหนึ่ง นะครับเป็นอาตาลันต้านะครับที่เปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ฟันธงเชียร์ เจ้าบ้านครับอาตาลันต้า มาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับก็ยังอยู่ที่ฟุตบอล เซเรียอาอิตาลีนะครับก็เป็นนาโปลีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอครับ คู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ คู่นี้ผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดนะครับก็เป็นนาโปลีนะครับเอาชนะได้สี่ครั้งลาซิโอชนะหนึ่งครั้งนะครับนาโปลีทำได้ดีกว่าครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของนาโปลีนะครับมีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับอินเตอร์ไปศูนย์ประตูต่อสองครับ ผลงานโดยรวมก็ทำได้ดีนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับ ลาซิโอห้านัดหลังสุดก็มีชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนัดล่าสุดเอาชนะเบสชาสองประตูต่อศูนย์ ก็ผลงานดีเช่นกันนะครับ คู่นี้ส่งบอลเกรดบอลใกล้เคียงกันมากครับคู่ขี้สูสีนะครับ ลาซิโอ พวกเขาเวลาออกนอกบ้านยังมีแผ่วมีหลุดแพ้เห็นนะครับต่างจากนาโปลีนะครับ ถึงแม้เกมนี้จะไม่มีลุ้นอะไรนะครับแต่เกมในบ้านก็ยังหวังผลได้ครับดูแล้วโอกาสแพ้คงยากนะครับโอกาสเสมอมีก็มีสูงครับ แล้วก็มีสิทธิ์พลิกถึงชนะนะครับสกอร์ที่คาดก็ สองหนึ่ง นะครับเป็นนาโปลีนะครับเอาชนะลาซิโอไปสองประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ฟันธงเชียร์เจ้าบ้านครับนาโปลี สรุปห้าทีมที่เอามาฝากเพื่อนๆพี่น้อง ไว้พิจารณาในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นเอซีมิลาน ยูเวนตุส อตาลันตานาโปลีแล้วก็อาร์เซนอลนะครับห้าทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนที่เด็ดหนึ่งตัวเน้นๆครับทีเด็ดที่มั่นใจมากที่สุดครับทีเด็ดที่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่ำคืนนี้เป็นทางฝั่งเอซีมิลานครับ เป็นทีเด็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ฝาก เพื่อนๆพี่น้องท่านใด ที่ชอบ การวิเคราะห์สไตล์กันเองแบบบ้านๆก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เขารับชมใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์บริการดีๆมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง ดับเบิลยู แปดแปด นะครับ เป็นเว็บไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงทายมาตรฐานมีครบทุกอย่างจบในเว็บเดียวนะครับสนใจก็แอดไลน์ไปได้หรือ คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับเรามีลิงก์ ไว้รองรับให้เพื่อนๆพี่สมาชิกท่านใดที่ กำลังมองหาเว็บไซต์บริการดีเอาไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีเกมออนไลน์ เกมต่างๆนะครับ สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องโชคดีสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ